แล้ว
Mean is,
จังหวะนี้คุณอยู่กับผมโซโลฮอตเฮดครับ
can my efforts alone be enough all this strife?
<laughs> โอเคผมมามาพูดถึงเรื่องของรักนะครับ หรือเรียกว่าของประจำตัวนะครับผมนะไปกันที่ฮีโร่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปดูกันตรงนี้เลยนะฮะ
Paramedic,
มันจะอยู่ใน trust level ตรงนี้นะครับผมนะหรือว่าความเชื่อใจนะครับผมจังหวะนี้ดูกันที่ตรงนี้เลยกดปุ่มตัว
always ready to go.
i มาปุ๊บก็จะแนะนำของประจำตัวของแต่ละตัวอย่างเช่นอของพระไฟ ที โอ เนี่ยนะครับก็คือเวลาใช้ตัวนี้เป็น skill สองนะครับก็จะเพิ่มเกจ เร่งเข้า turn ให้เพื่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอะไรทำนองนี้นะครับหรืออย่างเช่นนะครับผมนะวาเลนไทน์อีกตัวหนึ่งนะครับผมนะ trust level ตรงนี้ปุ๊บไปที่ตัว i ปั๊บ นี่เลย เวลาใช้ skill หนึ่งปุ๊บมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะอ่าเหมือนเรียกเพื่อนนะครับผมตัว damage ที่สูงที่สุดในทีมไปตีด้วยนะครับผมถือว่าแจ่มจัดวิธีการนะครับผมก็คือนี่ไปที่ของขวัญนะครับกดไปที่ปุ๊บ นี่มันก็จะมีของอ่าพวกนี้นะครับผมนะใส่ปุ๊บก็จะได้ค่าความสนิทของตัวเองของตัวละครพอได้ครบตามเลเวลเนี่ยครับผมนะมันจะมีของบอกนะว่าตามเลเวลเท่าไหร่นะฮะพอถึงเวลสิบปุ๊บก็จะได้ของรักของตัวเองเลยนะครับครับผมเพิ่มเติมนิดนึงครับผมนะของรักเนี่ยครับผมเวลาเราส่งของเนี่ยมันจะมีคำว่า like นะครับมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี มากกว่าปกตินะครับผมเนี่ยเป็นประมาณนี้เนี่ยสมมติอันนี้เห็นว่าถ้า like ปุ๊บได้หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ถ้าแบบไม่ใช่ของชอบปุ๊บก็ได้ร้อยหนึ่งนะครับแต่ถามว่าใส่ให้ด้วยกันได้ไหมได้ครับผมนะถ้าเรารีบเราก็ใส่ไปเลยนะครับผม วิธีการหาของรักแบบคร่าวๆเนี่ยรู้สึกจะมีประมาณ สองถึงสาม วิธีเนาะนะครับผมวิธีแรกครับผมไปที่นี่เลย Adventure ปุ๊บไปที่ด่าน Hard นะครับผมนะตั้งแต่ด่านที่ หก เป็นต้นไปนะครับหกถึงสิบเนี่ยจะ drop พวกของรักของแต่ละตัวแล้วนะครับพวกเอาไว้ส่งของรักนะครับผมนี่อย่างเช่นพวกนี้นะครับผมนี่ นะส่วนมากจะมีด่านแล้วสองอันนะครับเหมือนไอ้ที่เพชรปลดเวลเลยนะครับผม ก็มี energy เหลือหรือว่า stamina เหลือเนี่ยก็มาฟาร์มนะครับถึงมันจะไม่ใช่ของชอบมันเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้นะเอาไปให้มันกินเพื่อความรวดเร็วของเรานะครับผม วิธีต่อไปครับผมนะไปที่ base ตรงนี้นะครับผมปุ๊บแล้วไปที่ตรงนี้ครับผมนะ Expedition Team นะครับผมนะนี่เป็นไง ปุ๊บกดเข้าไปจังหวะนี้ของรักจะอยู่ในส่วนทางขวามือตรงนี้นะครับผมให้เป็นรูปกล่องของขวัญเออไม่ใช่ที่เป็นรูปกล่องสมบัตินะครับผมเปิดกดเข้าไปนี่เราใส่ตัวให้ครบเต็มกราฟไปเลยนะครับผมนี่เราก็จะได้กล่องอันนี้มานะพอครบตามกำหนดข้างบนปุ๊บมันก็จะสุ่มมานะครับผมจังหวะนี้ที่จะไปอัพส่งของที่ตัวผู้หญิงตัวนี้นะครับผม แล้วก็ไปที่ตรงตรงนี้เลยนะครับผมผมจะเน้นอัพไปที่นี้ก่อนเลยเนี่ย ให้ถึงแบบว่าชั้นสามแล้วจะได้ส่งได้ทีละหลายๆตัวนะครับผมอาจจะอัพตามผมตามนี้ได้เลยนะฮะย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงครับผมนะเราจะต้องปั้นตัวละครด้วยนะครับผมนะปั้นให้ตามเลเวลนี่มันจะมีมันจะมีกำหนดบอกนะครับว่าชั้นหนึ่งใช้เวลสิบชั้นสองเวลยี่สิบชั้นสามเวลสี่สิบนะครับผมเป็นประมาณนี้นะฮะอีกอย่างหนึ่งก็น่าจะได้จากพวกตาม quest นะครับผมแล้วก็การผ่านด่านผ่านเนื้อเรื่องนะครับสรุปแล้วเนี่ยนะครับเราควรที่จะหาของรักตัวไหนก่อนนะครับผมแนะนำตัวแรกเป็น ที โอ ตัวนี้เลยนะครับผมสำคัญแบบมากๆเลยนะครับผมจำเป็นและเห็นผล
A paramedic is always ready to go.
เนาะเนื่องจากเวลาเราใช้ท่าสองเนี่ยเวลาเราโดน debuff ต่างๆนะครับมันจะใช้ท่าสองแบบอัตโนมัติใช่ไหมนะครับมันก็จะเร่งเกจทั้ง heal ทั้งล้างทั้งเด้งเกจโอ้โหเกินไปป่ะนะครับผมสำหรับพระไฟนะครับและตัวที่สองนะครับผมนะแนะนำเป็นวาเลนไทน์นะครับผม สำหรับ วาเลนไทน์เนี่ยจะทำให้เรายิงปุ๊บแล้วก็มีโอกาสเรียกเพื่อนไปทำ damage เพิ่มขึ้นแถมลดค่าเหนื่อยได้เร็วด้วยนะครับผม ส่วนตัวที่สามอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับอาจจะเป็นโนอาก็ได้นะครับผมเพราะว่าอย่างเช่นของโนอาเนี่ย
Is there something you needed the prodigy for?
เวลาใช้ ulti ปุ๊บจะทำ damage จำนวนศัตรูนะครับยิ่งศัตรูเยอะยิ่งแรงนะครับเอาไว้ไปเล่นใน arena นะครับสาด ulti ไปแรงๆนี่คือหล่นหมดตี้แน่นอนอาจจะเป็นเวโรนิก้าก็ได้นะครับผมนะอันนี้ก็ทำ damage ตามเลือด ของตัวเองนะครับผมยิ่งเลือดเยอะยิ่งทำแบบว่า damage แรงนะครับผม ulti เวโรนิก้าอย่าทำไปเล่นไปนะแรงจัดอยู่นะครับผมนะแถมเป็นท่าตีหมู่ด้วยนะครับผมถ้าใครมีข้อเสนอแนะอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปติดปัญหายังไงคอมเมนต์บอกได้แล้วกันนะขอบคุณทุกการกดไลค์กด subscribe นะครับผมนะแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ yeah baby.